คุณเคยเชื่อไหมคะ ว่าบนโลกนี้ มีโรคที่ชื่อว่า Alice in Wonderland Syndrome เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อนิรินทร์ นิรินทร์เป็นเด็กที่ทางบ้านมีฐานะร่ำรวยมาก มีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน
ป้าสวัสดีค่ะแม่สวัสดี
แต่กลับกันนิรินทร์มักถูกกดดันทางด้านการเรียนอยู่เสมอ
นิรินทร์ ลูกป้าอรเค้าติด สอวน นะลูก ทำไมหนูไปสอบแล้วทำไมถึงไม่ติด หนูต้องพยายามมากกว่านี้นะ
ส่งผลให้นิรินทร์เครียดจนเป็นไมเกรนตั้งแต่อายุยังน้อย
ไหน อาทิตย์ที่แล้วถึงไหนแล้ว เปิดสิ
พอถึงช่วงม หก นิรินทร์เครียดเรื่องการสอบเข้ามหาลัยมาก จนทำให้เธอได้รู้ว่าเธอเป็นโรค Alice in Wonderland Syndrome
ก็มันไม่ได้ติดยาปะวะจะไปว่ามันทำไม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะใช่คุณแม่น้องนิรินไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อคุณแม่พอทราบไหมคะว่าน้องเนี่ยมีไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดบ้างไหมคะ
ไม่นะคะ ทำไมเหรอคะ
คือเมื่อกลางวันน้องอะค่ะน้องเกิดอาการชักแล้วก็เหมือนคนหลอนนะคะคุณแม่คุณครูก็เลยกลัวว่าน้องไปยุ่งกับยาเสพติดอะค่ะ
จริงเหรอคะ
เออใช่ค่ะรบกวนคุณแม่ช่วยดูน้องหน่อยนะคะ
อืมได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่
ค่ะสวัสดี
มึงเล่นยาเหรอ
เล่นยาอะไร ไม่ได้เล่น
ก็ครูเขาโทรมาบอกว่ามึงเล่นยา
ไม่ได้เล่น แม่ทำอะไรอ่ะ
จะดูไงว่ามึงเล่นยาหรือเปล่า
ไม่ได้เล่น ก็หนูบอกว่าหนูไม่ได้เล่นยาไงแม่
ทุกคนทราบไหมคะว่าอาการของโรคอลิซในดินแดนมหัศจรรย์เป็นยังไง อาการของโรคนี้จะเป็นการรับรู้ขณะที่ผิดปกติ ผู้ป่วยอาจเห็นวัตถุที่มีขนาดใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง หรือเห็นภาพตัวเองเปลี่ยนไป ผู้ป่วยอาจได้ยินเสียงดังหรือเงียบผิดปกติ ผู้ป่วยอาจมีอาการปวดหัวไมเกรน สูญเสียการควบคุมแขนขา หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียน สาเหตุของโรคอลิซในดินแดนมหัศจรรย์ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติทางจิตใจ แต่เกิดความผิดปกติทางด้านระบบประสาท สาเหตุที่พบบ่อยคือไมเกรน ผู้คนในสังคมส่วนใหญ่มักมีโรคประจำตัวคือไมเกรน เนื่องด้วยปัจจัยทางสังคม ผู้คนมักเป็นโรคไมเกรนเป็นกันส่วนมาก และหากไม่ได้รับการรักษาอาจส่งผลให้เกิดโรคอลิซในดินแดนมหัศจรรย์ได้ค่ะ